ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูแหม่มจะมาเฉลย ข้อสอบสวนฟิสิกส์ปีการศึกษา 2564 ข้อที่ 29 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยเนาะ โอเค อ่ะ ข้อ 29 เนี่ยเขาบอกว่า ABC เป็นลิ่มมวล M ใหญ่ อยู่บนพื้นระดับลื่น M กำลังถลายไปตามแนว AB ด้วยความเร็ว V แต่ว่าความเร็ว V ตัวนี้มันเป็นการเทียบกับจุด A ก็คือจุดข้างบน ฉะนั้น ถ้าคุณแอมสนใจก้อน M เล็กเนี่ยเคลื่อนที่ยังไงเมื่อเทียบกับพื้นล่าง ถ้าเราให้พื้นล่างเป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อย ให้พื้นระดับล่างเป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อย อย่างเช่นโลกพื้นโลกเนี่ยก็เป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อย ความจะหา v ตัวนี้เทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อย อ่ะ อันดับแรก v ตัวเนี้ย เราด้วยความที่ v ใหญ่มันเคลื่อนที่ไปตามแกน x ก็คือขนานพื้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูก็จะหา v ตัวเนี้ยในแนวขนานพื้นเหมือนกัน เราก็ถ้าตรงนี้เป็นเซตาตรงนี้ก็จะเป็นเซตาด้วย ใช่ไหมคะ เส้นตรงสองเส้นขนานกัน ลากเส้นตรงหนึ่งมาตัด ตัวนี้เซตาตัวนี้เซตาตัวนี้ก็จะเซตาด้วยนั่นเอง ทีนี้ เราก็จะมาแตกเวกเตอร์ v ตัวนี้ แตกไปด้านชิดมุมก็คือ v cos เซตาแตกมาด้านตรงข้ามกับมุมก็คือ v sin เซตาด้วยความที่มวล m ก้อนนี้มันเคลื่อนที่ทั้งสองแกนเนาะ เคลื่อนที่ลงเอียงๆ แต่ว่าตัว m ใหญ่เนี่ยหรือจุด A เนี่ยมันเคลื่อนที่ขยับไปทางซ้ายนะคะ ขยับไปทางซ้าย มันเป็นการเคลื่อนที่ตามแกน x ฉะนั้นคำว่า v เทียบ ผมจะไปหา v ของ m v ของ m เป็นเท่าไหร่ นี่คือเราสนใจตัวนี้ เนื่องจากว่า vm เทียบจุด A ซึ่งจุด A มีความเร็วไปทางซ้าย ความเร็วไปทางซ้ายเท่ากันกับไอ้ตัวลิ่มใช่ไหมคะ ฉะนั้นคนก็จะแทนเป็นลบ v ใหญ่ พอลบ v ใหญ่ก็จะได้เป็น v เทียบ V เทียบก็คือ V cos theta มีค่าเท่ากับ VM ลบกันกับ V ที่จุด A ลบกันกับ VA ซึ่ง VA ความหมายของครูแหม่ม VA ก็คือจุด A มันเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว V ใหญ่ไปทางซ้ายเนี่ยฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นลบกับลบ V ใหญ่ อันนี้ก็เป็น V cos theta ลบลบก็เป็นบวก V cos theta เท่ากับ VM บวก V ใหญ่ ฉะนั้น VM หรือ V ของก้อนมวลตัวนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับย้าย V ใหญ่มาลบกันกับ V cos theta แต่ว่าครูสลับข้างเขียนนะคะ โอเค อันนี้คือความเร็วของก้อนมวล m เล็กเทียบกับพื้นล่าง เทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยด้านล่าง ทีนี้เขาถามว่าจงหาขนาดของความเร็วของ v ใหญ่เนี่ย เมื่อเทียบที่มันถอยหนีเนี่ยมันมีความเร็วเท่าไหร่ v ใหญ่ตัวนี้เป็นความเร็วที่เทียบกับพื้นแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็จะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัม โดยที่อันนี้คือมันไม่มีแรงภายนอกมากระทำกับมัน ระบบของเราเคลื่อนที่ เนื่องจากระบบ2อันก็คือถามว่ามีแรงภายนอกไหมก็มี mg เนาะ mg ดึงให้มันเคลื่อนที่ลง แล้วไอ้ตัวมวลเนี้ยก็จะดันให้ลิ่มเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ประมาณนี้เราใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัม ผลรวมโมเมนตัมก่อน เท่ากับผลรวมโมเมนตัมหลัง โดยที่ตอนก่อนเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่สักก้อนเลย โจทย์บอกว่า ถูกปล่อยจากหยุดนิ่งเมื่อเทียบกับ m เช่นเดียวกันกับ m เนี่ยก็หยุดนิ่ง ฉะนั้นตอนแรกเนี่ยคือความเร็วเป็นศูนย์ทั้งคู่ แล้วถือว่ามันอยู่ด้วยกัน งั้นก็เป็น m ใหญ่บวก m เล็ก คูณด้วย u เท่ากับ มันเคลื่อนที่ออกก็จะเป็น m ใหญ่ คูณ v บวกด้วย m เล็ก คูณ vm จากนั้นความเร็วต้นเป็น0ซ้ายมือเป็น0จากนั้นครูแหม่มย้าย mv ใหญ่มาด้านซ้าย Mv ใหญ่มันเคลื่อนที่มาทางซ้ายดังนั้นความเร็วตรงนี้ครูแหม่มจะให้เป็นลบ v ใหญ่เนาะแทนทิศมันไปเลยนะคะ แล้วก็ไปบวกกับ mvm ซึ่งตัวนี้มันเคลื่อนที่ไปทางขวามันก็เป็นบวก จากนั้นซ้ายมือเป็น0แล้วก็พจน์นี้มันบวกคูณลบได้ลบ พอมันเป็นลบย้ายมาด้านซ้ายก็จะเป็นบวก m ใหญ่ v ใหญ่เท่ากับ m คูณด้วย vm จากนั้นเราก็เปลี่ยน vm ลงเปลี่ยน vm เป็นอะไรเอ่ย v cos theta ลบ v ใหญ่ จากนั้นก็เอา m เล็กคูณกระจายเข้าไป กลายเป็น mv cos theta ลบ mv ใหญ่ จากนั้น mv ใหญ่มันลบอยู่ย้ายมาทางซ้ายมาบวก ทีนี้โจทย์อยากได้ v ใหญ่ใช่ไหมคะ พอโจทย์อยากได้ v ใหญ่แล้วก็ดึงตัวร่วมออกมาแล้วดึง m ดึง v ใหญ่ออกมา จากนั้นเราย้าย m บวก m ไปหารแล้วก็จะได้ v ใหญ่เป็นคำตอบนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ v ใหญ่มีค่าเท่ากับ mv cos theta หารด้วย m ใหญ่บวก m เล็ก ประมาณนี้ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูนะคะ โอเค ถ้าชอบวิธีการอธิบายของครูวิธีการสอนของครูแหม่มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้1ข้อแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ